สวัสดีครับ ลุงพงษ์ไทยเลย เอฟ ซี หมอลำ Official นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตากอากาศอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่มาแสดงที่ตากอากาศแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่หน้าร้านตอนนี้นะครับ นี่เลย ตากอากาศกาฬสินธุ์นะครับ สาวน้อยเสดิร์ดแบนนะครับ มาแสดงที่ตากอากาศจังหวัดกาฬสินธุ์นี่หน้าร้านนะครับ ตอนนี้ฝนตก
ที่เล่นตก
นี่
บ่เป็นเอาบุญบังไฟเหรอ
มาเจอน้องหมวยนะครับ
แม่ที่เล่นตกใช่ไหม
แถวบ้านเฮาหลายจัง
ค่ะ ไปกับมากมวน
น้องหมวยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ อยู่รถแห่หน่วยหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูครูหลอดกำลังสัมภาษณ์อยู่
แห่ค่ะรถแห่ลำเพลินได้เสด็จหน่วยที่หนึ่ง
อ๋อหน่วยที่หนึ่งกับ
กับน้องอนิสากับ
อ๋ออันนี้อลิสา
อ่าพี่วรชัยแล้วก็น้องพลพลากร
อ๋อพลพลากรเออเคยเจอ
เมื่อก่อนก็จะมีชมพู่แต่ตอนนี้ชมพู่เขา
เออเมื่อก่อนเคยเจออยู่ชมพู่
จะเป็นเสดิร์ดแบนแล้ว น้องไปเสดิร์ดแบนนะคะฝากติดตาม
ชมพู่
น้องชมพู่น้ำเด้อค่ะเด้อตอนนี้ได้เพชรพลอยมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋
อ๋อน้องเพชร
นะคะ
อ
พลอยที่ไปออดิชั่น
น้องเพชรพลอย
แมนก็คือ
วันนั้น
มาอยู่ น่าจะเป็นคันที่สามมันบอเพื่อเอียงก็ซื้อไว้ใส่ก่อน
บอเพชรพลอยก็คือ มาคู่กับชมพู่
อ๋อมาคู่กับชมพู่
มาเป็นบัดดี้ชมพู่
อยู่ มาอยู่สาวน้อยเสดิร์ดแบน
เป็นผู้หญิง
สาวน้อยเสดิร์ด
ใช่
อ๋อ
แบนก็เป็นรถแห่อีกคันหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่รถแห่
ไม่ใช่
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 เป็นอัน
ค่ะเป็น
ใช่ไหม
นี้เป็นงาน
วงเป็นแบนด์
เป็นมินินี่ไง
วงเลยค่ะ
อ๋อเป็นวงวง
แบบเนี้ย
เป็น
แบบนี้
ใช่ใช่
วง
อ๋อเป็นวงเนาะ
อืม
เริ่มรับงานได้แล้วนะคะ
อืม
อ๋อ
เจ้าภาพเจ้างานเนาะราคาไม่บ่แพงช่วงเปิดตัวค่ะ
บ่แพงบ่พอพ่อแสนบ่ถึงแสน
เออไม่ถึงแสน
จะเปิดวันที่สิบสี่ใช่ไหมวันที่สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่เดือนน่ะ
น้องอุ๋งอิงกับพ่อโจรับเชิญวัน
เป็นรับเชิญ
อ๋อ
ที่สิบสี่ที่กรุงเทพนะคะ
เปิด ที่ไหนครับเปิดที่ไหน
เปิดที่ไหนนะ
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ตะวันตะวันแดงบอก
ใช่ใช่
ตะวันแดงกรุงเทพ ราม
สิบสี่กันยา
พระรามสองมั้งค่ะ
สิบสี่กันยา
ค่ะ
สักอย่างนี้แหละ
สิบสี่กันยานี้เนาะ
จะเปิดตัว
เปิด
สาวน้อยลำลำเพลินเอ้ยสาวน้อยเต้ยเสดิร์ดแบนเนาะเสดิร์ดแบนค่ะ
เต้ยเสดิร์ดแบน อ่าสาวน้อยเต้ยเสดิร์ดแบน
เออเสด็จแบนฝากน้องน้ำ
พ่อโจน้องอุ๋งอิงรับเชิญวันที่สิบสี่นะคะ
มวนแน่นอนค่ะเรื่อง
ส
entertain หนาเวที
สถานที่รู้หรือยังครับสถานที่
ยอด ยอดเลย ฝากติดตามน้ำไปงานแบบว่าคือจะงาน
อ๋อ ครับครับ
งานกาสารงานหยังสิค่ะที่เขาขึ้นไปกันหลายๆวงมากกับสิพี่น้องอยู่ค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานเบียด
ครูหลอดครูหลอดจองจองสักงานไหมเนี่ยเอาน้องหมวยเนี่ยรถแห่หน่อยหนึ่ง
โอเค
อ้าว
คืออยู่
หลอกไหมล่ะ
น้องหมวยน่ารักนะอัธยาศัยดี
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะจ้างได้ค่ะ
ครับ ครับ
ครับครับ
คันสิคันสิจ้างมวยไป
มัน
เตะเสด็จ
สงสัยจะต้องได้ข้ามข้ามปีหรือเปล่า
เอาแต่ก่อนแต่ก่อนนี่น้องหมวยอยู่
ฮะ
กล้าไปไหมหรอ
ที่ไหนครับ ก่อนที่จะมาแทนน้องชมพู่อ่ะ
เมื่อก่อนหมวยเอ่อ หยุดร้องเพลงไปสองปีเนาะ
อืม
ก็เฮ็ดงานคลินิกค่ะ
อืม
โอ้
ได้งานคลินิก
เป็นหมอซะสัน
บ่ค่ะเป็นเซลล์
<laughs> พยาบาล อ๋อเซลล์เหรอ
อืม
ก็ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ก็คือฮ้องเพลงมาตลอดนั่นแหละค่ะฮ้องเพลงมาตลอดเลยก็พักไปสองปี
อ๋อก็เคยเคยร้องเพลงมาก่อน อ๋อ
แม่นพักไปสองปี
ครับครับ ครับครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เลยได้มานี่
หล่อมากเลยมาวันนี้ครับ <laughs>
ไปใส่แบบนี้ที่พักบอก เพิ่งมาถึงนึง
เอาให้ได้หายดีเนาะ
เราเราน้องหมวยมาเป็นนักร้องอยู่ในนี่ได้จังได
ได้จั่งใด
ในเอ่อในในรถแห่นี่เนี่ยครับ
อาจารย์โอค่ะ อาจารย์โอก็คือเป็นอาจารย์โอมือคีย์บอร์ด
อ๋อโอโอพระลานชัยนะบอก
อ๋อคีย์บอร์ด
บ่แม่นบ่แม่นค่ะ อาจารย์โอมือคีย์บอร์ดก็คือหนูอ่ะเป็นน้องเพิ่นน้องฮักเพิ่นแล้วคือเฮ็ดงานนำกันมา
อืม
สายงานนำกันมาแต่ใดแล้วค่ะหลายปีแล้วบัดนี้เพิ่นก็แนะนำเรามา
อืม อืม
ตอนแรกเราก็บ่ทันได้มาค่ะเพราะว่าเราติดงานติดภารกิจ
อืม
ก็มีโอกาสได้ไปหาพ่อโจ
ครับ
อยู่อั่นพัทยาค่ะ
อ๋อ
ไปหาเพิ่นก็บ่ได้คุยหยังหลายเขาเพิ่นยากเนาะช่วงนั้นเพิ่นยาก
อ๋อ
อืม
กับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะแต่กี้นั่น
อืม
กี่เดือนแล้วมา
มาตั้งแต่เดือนเมษาค่ะสิบเจ็ดเมษา
อ๋อเมษาเนาะเมษาพฤษภามิถุนากันยา
ตอนตอนที่มานู่นหกเมษามาทีหลังหน่อยเดียวที่เราไปดูใช่
หน่อยเดียวเนาะ
จักเดือนแล้วพ่อ
อืมเมษาพฤษภามิพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
มันห้าเดือนแล้วบ่
กันยา สี่เดือนกว่าเกือบห้า
ประมาณนั้นแหละ
สี่เดือน
เกือบจะห้าเดือน
ตอนนั้นมานั่นก็
สี่เดือนเต็มเต็ม
ตอนนั้นมาก็คือว่าทีมงานก็คือกำลังไล่
อ๋อ
อั่นเก็บงาน หนูก็ยังบ่ได้พ้อผู้ใดดอกค่ะวงใหญ่
เพราะว่าช่วงหลังจากหลังจากที่เจอที่ไอ้หน่วยหนึ่งที่กุชินารายณ์
ไปไหน
เราก็บ่ท่านได้เห็นอีกนะ
อ๋อ
แต่ว่ามือเพิ่นมาเปิดงานมือแรกของหน่วยที่สองน่ะวันแรกได้ไปถ่ายทำอยู่
แม่นบ่ค่ะ
ที่ของพระเอกเข็ม
อันนี้ก็ฝากน้องหมวยไว้นำแหน่เด้
ของพระเอกเข็ม
อ่าตอนนี้ก็พี่
ครับ
อ
น้องก็ฝากพี่น้องนะครับว่า
ฝากนำเด้
เออน้องหมวยครับน้องหมวย
อค่ะ
มื้อนี้น้องหมวยขึ้นบ่นี่
คนสวย
ขึ้นแล้วเนา
เดี๋ยวจะ
เออเดี๋
ะ
ตาม
ยวเดี๋ยวจะจัดคลิปให้แบบ
จะตามเอาเสียง
เลิ
เออ
ศ
ตามเอาเสียงน้องหมวยนะครับที่ตากอากาศให้พี่น้องชมครับวันนี้นะ
เดี๋ยวจะเชียร์แบบ เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะอันนี้ก็คือหน้า
ครับ
น่าสดสดเลยเออ
หน้าสวย
หน้าสดสด
สดแต่ก็สวย
สดสวย
เออน่ารักครับ
ขนาดว่าท่านแต่งเลยพี่น้องอะคันแต่ง
นี
อืม
แล้วล้มเลยเนี่ย
่ว่าไป
แต่ขึ้นเวทีจะเราจะจำได้ไหมเนี่ย
ย่อง ย่องเอาเถอะเนาะพ่อต้องดีเถอะเนาะแล้วแต่มีโอกาสมาค่ะมาอั่นซอยงานเพิ่นน่ะช่วงที่ชมพู่เพิ่นพักพอดี
ครับ
ค่ะก็
มามาเยอะอยู่เนาะวันนี้เนาะมาหลายคนอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับมาหลายอยู่
มาศิลปินหลายคนอยู่ค่ะ
เห็นเห็นอยู่เห็น
ขึ้นเดี่ยวใช่ไหมวันนี้
โอ้ขึ้นคู่อ่าสามคนค่ะสามสาวค่ะ
ใครบ้าง
อ๋อ
สามสาวรถแห่
อลิสาบ่
อลิสาชมพู่หมวย
อ๋อ
ชมพู่อ๋อ
ค่ะ
เออแต่อนิสานี่ยอมรับฝีมือ
โอเค
อ่า
ทุกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือว่าอยู่บนเวทีเขา
สไตล์
นั่งเลิศ
entertain ได้โอ้โหสุดยอด
บ่มีคำบ่บ่มีคำเว้า
ผม
อ่า
ผม
แม่น
วัน
เคยผมเคยสัมภาษณ์น้องอลิสา
วันนั้นวันนั้น วันนั้นเขาปะทะกับอ่า
เฮ้ย
หมอลำซิ่งอ่ะ น้องอะไรนะใหม่หรือ
อ๋อที่ว่าเดาใส่กันน่ะบ่
อะไรนะ ใช่โอ้โห
นั่งยังออกแน่น่ะนั่งยังออกแน่น่ะ
อันนี้สา อันนี้สากินนะกินขาดเลย
เดาปีใหม่ก็เดา
เรา
<laughs> อืม
เดา เดาตัวที่สายบ่ได้เด้เว้าสู่
เราเต็มที่
ใช่
ฟัง
อ่า
อืม
แต่เว้าเรื่องเดาเนาะแต่เรื่องอื่นน่ะบ่ว่ากัน
อืม ครับ
ครับ
แม่น ก็ต่อไปก็จะเป็นหมวยกับนิสาด้วยกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะอยู่รถแห่
เอาวันนี้
อันนี้อันนี้รุ่นเล็ก
วันนี้เดี๋ยวจะได้ดูกัน
รุ่นเล็กเด็กตัว
ใช่ไหมอันนี้รุ่นเล็กอ่า
แม่น
ครับอันนี้รุ่นเล็ก
อนิสานี่
อลิสาก็หุ่นใกล้ๆกันนี่นะ
แม่นหุ่นใกล้กัน
แต่ว่าแต่ว่าน้ำ
แต่ว่าเขาจะอวบ
น้ำหนักจะท้วมกว่า
อืมเขาจะอวบใหญ่
อนิสานี่ต้องยอมรับน้องเป็นคนเก่ง
ครับ
เก่งมากและน้องอายุยังไม่เยอะ
อ๋อใช่น่ารัก
บอก
มันเยอะนะ
อ๋อ
คุยดี
ครับ
ทีมงานก็เริ่มทยอยกัน
เห็นเราเห็นเรานี่คือเขาเขาเหมือนเหมือนเรารู้จักกับเรามาตั้งนานแล้วอืม
อ่าเหมือนรู้จักกันมาก่อน
แม่นาง
นั่นแหละ
friendly
อืม
นางบ่มีหยังนางมักม่วน
ศิลปินต้องต้องแบบนั้นแหละก็เออ
แม่นค่ะ
สุดสุดยอดเลย
แรงเติมพลังกันแล้ว
อ่า
ครับ
ตรวจน้ำกันเนาะเฮา
<laughs> ครับ
กับน้องหมวยมาเติมก๋วยเตี๋ยว
เติมก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แซ่บบ้างครับ
นั่นไงนั่นไงพระเอกเรา
มาแล้วสวัสดี
คร
<laughs> สัวัสดีคร
ค่ะ
บสวัสดีครับ
ับ
เจอพระเอกเข็มแล้วครับ
พระเอกเข็ม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ
สวัสดี
ครับ
ครับเนี่ย
ครับพระเอกเข็ม
มาอย่างหล่อเลย
อ่ามื้อนี้มาหลายซอง
ยังรอคือเก่าเนาะ
ยังรอคือกัน
ยังหล่อ <laughs> นี่เจอกันหลายงานแล้ว
รอก็เก่าซ้ำ
งานรถแห่เนาะ
ครับนะรถแห่
รถแห่รถแห่
งาน
ครับ
มาเจอ
งานรถแห่ที่พ้อกัน
พี่เข็ม
เปิดวันแรกก็เจอกันได้นี่กับเข็มไง
วันแรกก็ไปฉลองกับพี่เข็ม
ที่กุชินารายณ์นี่แหละ
โอ้แม่นแม่นรถแห่มื้อแรกเนาะครับผมมื้อแรกก็
อ่ะ เมื่อแรกแมนครับเจอกัน
<laughs> ครับ
เจอกัน
จำได้ถ้าจำได้เบิดตัว
จำได้
ครับ บ้านมะนาวก็ไปเจอก็ไปสมัคร
สุดยอดสุดยอด บ้านมะนาวก็ได้
อ๋อครับไอ้
งาน
คุยกันอยู่
นี่เนาะตรงนี้
ครับ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
พี่เข็มรอ
เอา
กินข้าวแล้วบอก
ขึ้น
ยังครับ
กินแม่ก๋วยเตี๋ยวนี่เดี๋ยวแม่เลี้ยงนี่สั่งเลย
อืม
เดี๋ยวอัน ไปถามหมู่ก่อน
เอาไปทำ
<laughs> ฮอดดี้ไปไสน้อว่าแต่สิย่างหาฮอดดี้ครับขอบคุณหลายๆ
โอ้ดีใจครับวันนี้ได้เห็น พระเอกเรา
ครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้เจอกันตอนกลางคืน
เดี๋ยวหมวยสิต้องขอตัวไปแล้วเด้
ครับครับ อ่าขอบคุณ
ครับ
อพ่อ
น้องหมวยมาก
ขอบคุณน้องหมวย
ครับครับครับเดี๋ยวเจอกัน
ที่จะติดตามแล้วก็จะเชียร์
ขอบคุณมาก
อ่า
น้องหมวย
ค่ะ
อ่าครับ
อาจำมวยบ่ได้
ลุงพงไทยเลยเด้อลุงพงไทยเลย
ฮะ
ลุงพงไทยเลย
พงไทยเลย
ครับ
อันนี้
เดี๋ยวหนูต้องติดตามก่อน
<laughs>
หนูขออนุญาตติดตามพ่อสองคนก่อน
ลุงพง
ครับ
ไปติดตามให้สองช่องเอาช่องแฟนไปติดตามแล้วอีกช่องหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเราจะติดตามให้ครับ
หรอเอาช่องอันไหนต่อค่ะ
ติดตามให้สอง ที่คอมเมนต์ในคอมเมนต์ในนั้นแล้วไปดูคลิป
พิมพ์ อ๋
อัน
สุดท้ายน่ะ
อ
นี้ครูหลอดเสียงคำ
อัน
อ่าไปดูไปดูใต้คลิป
ครูหลอดเสียงคำขยัน
<coughs>
ครูหลอด เป็นครูหลอด
น้องหมวยก็ไปดูคลิปน้องหมวยน่ะล่าสุดน่ะอ่า
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า กับน้องหมวยกำลังจะติดตามให้สุดยอดมากเลยครับ
อ๋อ นี่บอกค่ะ
ครับ
ครับครูหลอดเสียงคำนั่นแหละครับ
อ๋อคนติดตามคุณหลายเถอะพ่อ
โอ้ยเขาก็
ลุงพงไทยเลย
อัน แบ่งมาทางผีน้ำเลยเด้อค่ะ
นิดเดียวเอง
ลุงพงไทยเลยครับ
โอ้
ช่วงหลังมา
ส่วนมากก็เชียร์แต่สาวน้อยนั่นแหละ
ค่ะมีรายได้แล้วเนาะมีอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยอันนี้อยู่ครับ
ครับ
นิดหน่อย
เราเฮ็ดปกดีค่ะ โอเคเดี๋ยวของ ของพ่ออันใดนอ
ไปดูคลิปน้องหมวยล่าสุดนะเข้าไปดูคลิปตัวเองนะก่อนเลย
ลุงพงไทยเลย
แล้วก็จะเห็นไปคอมเมนต์อยู่สองช่อง ที่ได้เจอกันวันนี้ไปคอมเมนต์นะคลิปสุดท้ายนะ นั่นแหละ
โอ้คนเบิ่งหน่อยเด้ออืม
ดูคอมเมนต์น่ะ
อ๋อคือบ่มี
เอาทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ล่ะ
แสดงว่าเน็ตหนูบ่ดีพ่อ
เออ
น่าสิเน็ตเบิด
อ่ะพิมพ์เลยลุงลุงพงไทยเลย ลุงพง ไทยเลย
พงแบบนี้บ่ค่ะ
พงศรฤาษีกลัน
อืม
ไทยสระไอทอทหาร
นี่เด้
มาหรือยังสีเหลืองๆนั่นแหละเออครับ
นี่เด้โอ้ คนติดตามแบบหลายเลย
อีกช่องหนึ่งของพี่ติดตามแสนหกหมื่นเด้อ
ปู
ช่องใหญ่อันนี้อันนี้ใช้ตามหมอลำโดยตรง ช่องนี้น่ะ อีกช่องหนึ่งจะทำข่าว
โอ้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs> ครั บ
ฝากช่องน้องมวยน้ำเดบ่ค่ะ
<laughs> ครับฝากได้ครับ
ได้ครับก็อย่าลืมติดตามน้องหมวยนะครับ
ฝากเนี่ยค่ะช่อง
ก็ฝากด้วยกันนั่นแหละ พวกพี่เองก็มา
น้องหมวยลำ
น้องหมวย
ตาม
เพลิน
น้องหมวยเต้ยต้องมีเต้ยเสดิ
เต้ย
โอ้เต้ย
ร์ดก่อน
เสดิร์ด
เต้ยก่อนเนาะ
ค่ะ
เต้ยเสดิร์ดลำเพย Official
น้องหมวยเต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่าคันขึ้นเต้ยเสดิร์ดนี่ก็สิเป็นทีมงานรถแห่เลย
รถแห่ครับ
เป็นรถแห่
อืม
ครับครับอ่าขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะพ่อ
เลย
มากๆครับ ยินดีที่ได้รู้จักน้องหมวยครับ
เจอกันเด้อมื้อแลง
ครับตัว ครับเจอกันครับ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อยู่ที่ตากอากาศจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คืนนี้ม่วนๆกันนะครับ กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ